สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาล่าท้าผี เนี่ยล่าท้าผีผมมีไฟอะไรทุกอย่างพร้อม ไฟที่นี่ก็มีแค่2ดวงซะด้วยสิ มันช่างมืดตึ๊ด ถ้าอย่างนั้นผมจะเข้าไปแล้วนะ ที่นี่เขาบอกว่าผีเฮี้ยนมากๆก็ผมจะเข้าไปแล้วได้ข่าวว่ามีทองผมจะเข้าไปหาหินที่เขาบอกว่ามีทองกันนะครับ เห็นว่าที่นี่มีคนตายบ่อยด้วยนะ ส่วนรถตรงนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็สามารถกลับไปได้ตอนไหนก็ได้ เขามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เอาละ ที่นี่เป็นไซต์ก่อสร้างเก่า มันอยู่ใกล้ๆกับวัดโอ้ นั่นหินอะไรน่ะ ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม โอ้ แผลอะไรเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ทุกคน ผมจะหยิบขึ้นมาแล้วนะพี่เอ็ก ไหนดูสิจะมีอะไรเอ่ยนะ เดี๋ยวผมมา pickaxe ก่อนนะครับทุกคน วันรุ่งเช้า โอ้สวัสดีครับทุกคนผมเป็นตัวล่าท้าผีใหม่นะครับ ผมมันจะกลัวมากๆได้ยินเอาว่ามีคนตายที่นี่มากกว่า100 ศพ ผมได้ข่าวว่าที่นี่มีทองผมมีเตรียม pickaxe มาแล้ว นี่ ผมจะเข้าไปใน3โอ้ เดี๋ยว ทำไมไฟมันติดอย่างเงี้ย เฮ้ย แต่ตอนไหนได้ไงเนี่ยแต่เขาที่นี่เขาบอกไฟปิดแล้วนี่ ผมเตรียมไฟอันใหญ่ไว้พร้อมอันเบ้อเร่อเลย ทุกคนเตรียมไว้นะผมกลัวความมืดดูกับผมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวนั่นอะไร นั่น ศพของคนที่ตายไปล่าสุด ผมน่าจะไม่ใช่ลายต่อไปนะ โอ้ เฮ้ย ผมล้มตรงนี้ เอามันออกไปเอามันออกไป มันออกไป ออกไปออกไป ไฟฉายเขายังอยู่อยู่เลย ผมจะขุดแล้วนะ จอยมัน เออ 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 ก็ไม่มีเสียง พอขึ้นมาตั้งนานนะ ยังไม่เจออะไรเลย เดี๋ยว มันผมเห็นอะไรสีเขียวๆ ใช่เอเมอรัลด์หรือเปล่า สีเขียวๆ น่าจะเจอแล้วนะ เออ เสียงอะไรกรอบแกรบ อะไรเขียวๆ เหมือนเนื้อ อ้า ศพคน เฮ้ย ศพ ศพคน ศพ ไม่ เออ มันทำอะไรน่ะ มันพูดอะไรของมันน่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ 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 ฉันจะไม่ใช่ศพแล้วต่อไป แก ออกไป ไม่มีทาง นี่ ปล่อยฉันออกไป ติดอะไรเนี่ย ติดอะไร เอ้ย เอ้ย อือ อือ